สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วเนาะในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับครูแกนเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องใหม่กัน นั่นก็คือเรื่องของลมฟ้าอากาศนะคะ แน่นอนก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนักเรียนยังจำได้หรือเปล่าว่าเราต้องทำ mind mapping นะคะ เนื้อหาในบทนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย mind mapping ก็อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ mind mapping ของเรานั้นจะอยู่ที่หน้า 91 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นักเรียนจะมีงานอยู่ทั้งหมด 2 งานนั่นเอง นั่นก็คือ mind mapping แล้วก็แบบฝึกหัดท้ายบทวันนี้นะคะ ในส่วนของ mind mapping นักเรียนคุณครูเช็คในรอบแรกแล้วนะคะ บางคนทำมาสวยงามมาก บางคนทำมา พอแล้วแล้วเพื่อให้มันเสร็จอย่างนี้นะคะ นักเรียนคะ mind mapping ของเรานั้นมีคะแนนทั้งหมด 5 คะแนนนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะ ทำมาให้สวยงามและเรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับ mind mapping ของบทนี้เนี่ย นักเรียนอาจจะยังไม่ส่งในวันนี้ก็ได้ นักเรียนทำก่อนแล้วก็มีเวลาว่างนักเรียนตกแต่งเพิ่มเติม สามารถส่งย้อนหลังได้เลยนะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ ลมฟ้าอากาศจะอยู่ในหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์หน้า 63 แล้วก็ถ้าใครที่ไม่มีหนังสือนะคะ สามารถดูคลิปที่คุณครูจะสอนนี้ได้เลย แล้วก็แบบฝึกหัดจะอยู่ท้ายคลิป เวลาที่นักเรียนจะทำก็ให้กดหยุดแล้วก็ลอกโจทย์และทำลงในสมุดได้เลยค่ะ นักเรียนคะ ลมปรากฏการณ์ลมฟ้าอากาศ อันเนี้ยมันจะอยู่บนฟ้าอยู่ในอากาศอะไรอย่างนี้นะคะ ครูขอ เกริ่นไว้ก่อนว่าเรื่องเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของน้ำ นักเรียนพอจะเดาได้ไหมเอ่ยว่าเป็นการเปลี่ยนสถานะ ในขั้นตอนใด ลองเดาดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดเมฆหมอกน้ำค้างน้ำค้างแข็งอะไรพวกเนี้ยจะอยู่ที่การเปลี่ยนสถานะของน้ำหมดเลย บางคนนึกออกแล้วเดี๋ยวคุณครูเฉลยเลยแล้วกันนะคะ เป็นการเปลี่ยนสถานะของน้ำจากน้ำที่ มีสถานะของเหลวไปเป็นแก๊ส หรือจากแก๊สกลับมาเป็นของเหลวนั่นเองนะคะ อันเนี้ยเราก็จะใช้หลักการในการเปลี่ยนสถานะเพื่อมาอธิบายในการเกิด ปรากฏการณ์ต่างๆบนท้องฟ้านั่นเองนะคะ งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยเนาะ นักเรียนคะ ถ้าเราสังเกตสภาพอากาศในแต่ละวัน เราจะพบว่าแต่ละวันเนี่ยสภาพอากาศมันจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นช่วงเนี้ยสภาพอากาศก็คือหนาวเย็น แต่ถ้าเมื่อเทียบกับอาทิตย์ก่อนๆก็คือจะมีความร้อนขึ้นมาหน่อย หรือว่าในอนาคตก็คือในอาทิตย์ถัดไปอาจจะร้อนขึ้นกว่าเดิม หรือหนาวมากกว่าเดิมก็ได้ สภาพอากาศแบบเนี้ยในแต่ละวันเนี่ย จะเหมือนกันหรือต่างกันก็ได้นะคะ ซึ่งสภาพอากาศรอบตัวเราที่มันเปลี่ยนในแต่ละช่วงเวลาเนี้ย เราเรียกว่าปรากฏการณ์ของลมฟ้าอากาศ ซึ่งปรากฏการณ์เนี้ยเกิดมาจากการเปลี่ยนสถานะของน้ำ เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ อาจจะเปลี่ยนจากของเหลวไปเป็นแก๊ส หรือเปลี่ยนจากแก๊สกลับมาเป็นของเหลวก็ได้ อย่างเช่นพวกเกิดเมฆหมอกน้ำค้างน้ำแข็งอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ที่เราจะเรียน มีอยู่2เรื่องด้วยกัน ก็คือเรื่องของการเกิดเมฆ แล้วก็การเกิดหมอก กระบวนการเนี้ยทั้งสองอย่างเนี้ยมันจะเกิดขึ้น คล้ายๆกัน อันดับแรกนักเรียนเรามาดูเรื่องเมฆก่อนเลย นักเรียนดูไปพร้อมกันนะคะ เมฆเกิดจากอะไรนักเรียนคะ ถ้าตามหลักการแล้วเนี่ยคือเมฆเกิดจากไอน้ำในอากาศเลย เวลาที่แหล่งน้ำเนาะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ส่องแสงส่องความร้อนมาเหมือนตรงนี้นะคะเนี่ย ดวงอาทิตย์ให้ความร้อน แสงก็ส่องลงมายังแหล่งน้ำนะคะ พอแหล่งน้ำได้รับความร้อนเนี่ยน้ำจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลว กลายเป็นแก๊ส ซึ่งก็คือเกิดการกลายเป็นไอนั่นเอง เกิดจากไอน้ำเนี่ยเมฆเกิดจากไอน้ำในอากาศเกิดการ ควบแน่นก็คือพอมันกลายเป็นไอตรงเนี้ยมันจะลอยขึ้นไปด้านบนนะคะ ด้านบนตรงเนี้ย บริเวณด้านบนหรือชั้นบรรยากาศด้านบนเนี่ยจะมีความเย็น พอมันมีความเย็นเนี่ยไอน้ำก็จะเกิดการควบแน่น การควบแน่นคืออะไร คือการเปลี่ยนจากแก๊สกลับมาเป็นของเหลวนั่นเอง ก็คือไอน้ำในอากาศเกิดการควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำเล็กๆจำนวนมาก แล้วก็เกาะตัวกันเป็นกลุ่มเมฆ อยู่บนท้องฟ้านะคะ สูงจากพื้นดินมากมากๆเลย อันนี้คือการเกิดเมฆ คุณครูทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ดวงอาทิตย์ส่องแสงลงมายังแหล่งน้ำ แหล่งน้ำได้รับความร้อน กลายเป็นไอลอยขึ้นไปบนอากาศ พอลอยขึ้นไปบนอากาศแล้วเนี่ยเจอกับความเย็น ไอน้ำเกิดการควบแน่นแล้วกลายเป็น หยดน้ำเล็กๆเกาะตัวกันเกาะตัวกัน รวมกันเป็นก้อนเมฆนั่นเองนะคะ ทีเนี้ย เมฆของเรานะคะนักเรียน เมฆเนี่ย เขาจะมีการตั้งชื่อแล้วก็ลักษณะ ขึ้นอยู่กับความสูงของเมฆนั่นเอง เพื่อความง่ายต่อการจำจริงๆมันก็คือจำยากอยู่แต่ว่ามันจะมีเพลงเดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปวิดีโอเพลงไปให้เราฝึกร้องนะคะมันจะมีเพลงที่ง่ายต่อการจำชื่อของเมฆ เมฆในธรรมชาตินะคะจะเกิดขึ้นโดยมีรูปร่าง2ลักษณะด้วยกัน ก็คือเมฆแผ่นแล้วก็เมฆก้อนนักเรียนสังเกตดูนะคะในแต่ละวัน ลองเดินออกไปดูนอกห้องนอกบ้านสิว่าวันเนี้ย เมฆเป็นลักษณะเมฆแผ่นหรือเมฆก้อน เมฆมีรูปร่างอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยเมฆแผ่นเนี่ยเราจะมีชื่อเขาจะมีชื่อว่าเมฆสตาตัส สตาตัสก็คือเมฆที่มันเป็นแผ่นๆแต่ถ้าเป็นเมฆก้อน ก้อนกลมๆก้อนขยุกขยุยเหมือนปุยๆต่างๆนะคะก็คือเราจะเรียกว่าเมฆคิวมูลัส การเกิดเมฆนะคะเขาจะแบ่งออกเป็นตามลำดับชั้นตามลำดับความสูง มีทั้งหมด3ชั้นด้วยกันได้แก่ เมฆชั้นต่ำเมฆชั้นกลางแล้วก็เมฆชั้นสูง เมฆชั้นต่ำก็คือเมฆที่อยู่สูงจากพื้นดินไม่เกิน2กิโลเมตร2กิโลเมตรนะคะ ก็คือ อยู่ตั้งแต่0ถึง2กิโลเมตรอันเนี้ยเราจะเรียกว่าเมฆชั้นต่ำ ส่วนเมฆชั้นกลางเมฆชั้นกลางจะเกิดขึ้นที่ระดับความสูง ตั้งแต่2กิโลเมตรขึ้นไปจนถึง6กิโลเมตร6กิโลเมตรนะคะอันนี้เราถือว่าเป็นเมฆชั้นกลาง แล้วก็3คือเมฆชั้นสูง เมฆชั้นสูงเนี่ยก็คือเมฆที่อยู่ตั้งแต่ระดับ6กิโลเมตรขึ้นไป ถ้าเป็นเซนก็คือจะเป็น 6,000 นะคะ มาดูอันดับแรกเลย เมฆชั้นต่ำ เมฆชั้นต่ำตัวเนี้ยอยู่ที่ความสูงตั้งแต่0ถึง 2,000 เมตร อันดับแรกเลยนะคะเมฆอันดับแรกจะเป็นเมฆก้อนนะคะเมฆชั้นต่ำส่วนใหญ่จะเป็น มีทั้งเมฆก้อนแล้วก็เมฆแผ่น อันดับแรกเลยคือ เมฆตัวนี้นะคะจะเป็นเมฆก้อนลอยติดกันเป็นแพเลยนักเรียนเราสามารถเรามองเห็นได้ในช่วงเช้าเช้าเช้ามืดอะไรอย่างนี้นะคะ เมฆก้อนตัวนี้ก็คือเมฆสตาตัส สตาตัสหรือ คิวมูลัส เมฆก็คือเกิดจากเมฆสองก้อนเนี้ยรวมกัน มันจะกลายเป็นเมฆสตาโตคิวมูลัส สตาโตคิวมูลัสตัวเนี้ยมันบ่งบอกว่า วันเนี้ยอาจจะมีฝนตกนะ เมฆเป็นแพหนาๆเลย อาจจะมีฝนตกหรือฝนตกปล่อยๆ หรืออาจจะมีพายุเข้าอะไรอย่างนี้นะคะ วันนั้นทั้งวันก็อาจจะไม่มีแดด หรืออาจจะมีแดดน้อยๆ อากาศดีนะคะ เมฆที่2ในกรณีที่ เป็นเมฆฝนนะคะนักเรียน มันจะมีคำว่านิมโบ หรือนิมบัสอยู่ข้างหน้า ซึ่งมันแปลว่าฝนนะคะ อย่างกรณีของเมฆสตาตัส สตาตัสก็คือเป็นเมฆแผ่นๆ ตัวเนี้ยมันจะเกิดขึ้นบริเวณ ภูเขา ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ที่สูง เราจะมองเห็นเมฆตัวเนี้ยมันลอยอยู่ บริเวณตีนเขานั่นเองนะคะ เป็นเมฆแผ่น ในทางกลับกันถ้าเป็นนิมโบสตาตัส เมฆนิมโบสตาตัสจะเป็นเมฆแผ่นเหมือนกัน เป็นแผ่นแผ่นแผ่นเลย เราจะมองเห็นเมื่อเกิดฝนตกปรอยๆวันนั้นทั้งวันก็คือจะไม่มีแดดเลย จะเป็นฝนตกปรอยๆ อากาศเย็นสบายเหมาะแก่การนอน นะคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนชอบ ต่อมาก็คือเมฆคิวมูลัส เมฆคิวมูลัสตัวเนี้ยก็มีลักษณะเป็นเมฆก้อนนั่นเองนะคะ เป็นก้อน เหมือนปุยๆเลยนะคะ อันเนี้ยบ่งบอกว่าอากาศดีนะ มีแสงแดดส่อง ลมพัดเย็นสบาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เมฆคิวมูลัสมันเริ่มเกาะตัวกันเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันจะกลายเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัส คิวมูโลนิมบัสเนี้ยมันเป็นเมฆที่ก่อตัวในแนวตั้ง ถ้ามีเมฆชนิดนี้นะคะ บริเวณฐานของเมฆมันจะมีสีดำคล้ำ เป็นสีเทาๆ สีดำๆนะคะ อันเนี้ยบ่งบอกว่าจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นเมฆชั้นกลาง เมฆชั้นกลางนะคะ จะอยู่ที่ความสูงตั้งแต่ 2,000 ถึง 6,000 เมตร หรือว่า 2 ถึง 6 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตถ้าเป็นเมฆชั้นกลาง จะมีคำว่าอันโตอยู่ข้างหน้านะคะ อันโตตัวนี้แปลว่าชั้นกลาง มีทั้งเมฆแผ่นแล้วก็เมฆก้อนนะคะ เมฆอันโตสตาตัสอันแรกเลยนะคะ อันโตสตาตัส เป็นเมฆแผ่นหนาๆเลย ปกคลุมไปทั่วเลย อันโตสตาตัสตัวนี้ก็จะเกิดในวันที่ แดดไม่ค่อยส่อง อันนี้น่าจะเจอในช่วงหน้าหนาว เวลาที่เมฆเยอะๆเพื่อบังแสงอาทิตย์นะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าอากาศดีเย็นสบาย เมฆชนิดที่2นะคะ ก็คือเป็นเมฆก้อน เมฆก้อนคล้ายๆฝูงแกะก็คือมีลักษณะคล้ายๆเหมือนขนแกะเนาะ ดูนุ่มๆฟูๆนะคะ อันเนี้ยเมฆตัวนี้ก็คือเมฆอันโตคิวมูลัส เมฆตัวเนี้ยจะเกิดในวันที่อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ต่อมาลำดับที่3นะคะ เมฆชั้นสูง เมฆชั้นสูงตัวนี้ก็คือตั้งแต่ 6,000 เมตร หรือว่า 6 กิโลเมตรขึ้นไปจากพื้นดินนะคะ สูงตั้งแต่ 6 กิโลเมตรขึ้นไปจากพื้นดิน เมฆชั้นสูงจะมีคำว่าเซโรนำหน้า คำว่าเซโรแปลว่าชั้นสูงนะคะนักเรียน ถ้าเจอคำว่าเซโรแปลว่า เมฆชนิดเนี้ยเป็นเมฆชั้นสูง มาดูอันแรกเลย อันแรกคือ เซโรสตาตัส เซโรสตาตัส ส่วนใหญ่เมฆชั้นสูงจะเป็นเมฆริ้ว เป็นริ้วเป็นแผ่นบางๆนะคะ อย่างเมฆเซโรสตาตัสตัวเนี้ยเป็นเมฆแผ่นบางๆ สีขาวๆ คล้ายๆกับผลึกน้ำแข็ง อันเนี้ยเราจะเจอในวันที่ มีแสงแดดเยอะๆ แสงแดดจ้าๆหน่อย ลมแรงๆ อะไรเงี้ยนะคะ อันที่2นะคะ คือเมฆเซโรคิวมูลัส เซโรคิวมูลัสตัวเนี้ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆผลึกน้ำแข็งสีขาว เป็นริ้วคลื่นเล็กๆเลย เจอเหมือนกันค่ะ วันที่ท้องฟ้าแจ่มใส แล้วก็เมฆชนิดสุดท้ายคือเมฆเซอรัส เมฆเซอรัสตัวเนี้ยรูปร่างเป็นริ้วสีขาว คล้ายๆขนนก เป็นผลึกน้ำแข็งนะคะ มักเกิดในวันที่ อากาศดี แล้วก็สีของท้องฟ้าจะเป็นสีเข้มนะคะ แล้วก็คุณครูขอเพิ่มเติมนะคะ ปริมาณการเกิดเมฆนะคะ เขาจะ เทียบ เขาจะแบ่งระดับเป็น 0 ถึง 10 อย่างนี้นะคะ ก็คือถ้ามีเมฆเยอะมากๆเต็มท้องฟ้าเราจะให้ เป็นระดับ 10 ก็คือเวลาที่เราอ่าน หรือว่าดูในกรมอุตุนิยมวิทยาอะไรเงี้ยนะคะ ดู แผนภูมิสภาพอากาศอะไรเงี้ย ก็คือถ้าเราเจอคำว่ามีเมฆในระดับ 10 นั่นก็คือเมฆเต็มไปหมดเลย ไม่มีแสงสว่างทะลุผ่านลงมาได้ แล้วก็จะลดหลั่นออกไป ก็คือเมฆถ้าเมฆเต็มท้องฟ้าเนี่ยจะมีตั้งแต่ 8 ถึง 10 อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าระดับกลางๆก็จะเป็น ระดับ 5 ถึง 7 อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าน้อยๆก็จะมีเมฆระดับ 2 ระดับ 3 อะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นเมฆน้อยๆ เป็นเมฆชั้นสูง ส่วนใหญ่ก็ เป็นถ้าเมฆน้อยๆ ส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือเมฆชั้นสูงนั่นเองนะคะ จบไปแล้วนะคะ เรื่องเมฆ ถ้านักเรียนสงสัย นักเรียนดูข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของเมฆนะคะ ในหนังสือหรือว่านักเรียนสามารถฟังเพลงที่คลิปเพลงที่ครูจะส่งให้ไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความจำในเรื่องของชื่อเมฆนะคะ อันนี้แล้วก็ถ้าเกิดใครว่างๆนะคะ ลองออกไปดูท้องฟ้าออกไปดูก้อนเมฆซิว่าวันนี้นักเรียนเจอเมฆอะไรบ้าง มันเหมือนกันไหม มันเหมือนกันทุกวันหรือเปล่า วันนี้เป็นเมฆชนิดนี้ พรุ่งนี้เป็นเมฆชนิดไหนบ้าง นักเรียนลองไปดูนะคะ ลองดูว่าสภาพอากาศในแต่ละวันบริเวณที่นักเรียนอาศัยอยู่นั้นมันแตกต่างกันหรือไม่นะคะ ต่อมานะคะ ก็คือเรื่องของหมอกนั่นเองนะคะ หมอกตัวเนี้ยเราเคยเห็นแน่นอนนักเรียนทุกคนน่าจะเคยเห็น ส่วนใหญ่จะเจอหน้าหนาวก็เจอ หน้าฝนก็มีบ้างนะคะ หน้าร้อนก็มี ส่วนใหญ่เราจะเจอที่หน้าหนาว หรือว่าปลายฝนต้นหนาวนั่นเองนะคะ หมอกเกิดคล้ายๆกับเมฆเลยนักเรียน แต่เกิดคล้ายกันมากเลยนะคะ แต่ว่าหมอกเนี่ยจะเกิดในตอนเช้าใช่ไหม เป็นเพราะว่าอากาศในตอนเช้าเนี่ยมันเย็น เหมือนกันกับเมฆเลยค่ะ หมอกจะได้รับความร้อน ดวงอาทิตย์นะคะ ส่องแสงมายังแหล่งน้ำ พอแหล่งน้ำได้รับความร้อนก็จะกลายเป็นไอ ไอตัวเนี้ยมันจะลอยขึ้นไปบนอากาศ แต่ทีเนี้ยพอมันลอยขึ้นมาปุ๊บ เจอกับพื้นดินค่ะนักเรียน บริเวณพื้นดินเนี่ยมันมีความชื้น มันมีอากาศที่เย็น จากที่ไอน้ำร้อนๆลอยขึ้นมาเจอความเย็นปุ๊บ มันก็เลยเกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำ พอเป็นหยดน้ำเนี่ย ลมหรืออากาศพัดพาขึ้นไปข้างบนเป็นเมฆไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันมีน้ำหนักนะคะ หยดน้ำก็เลยเกาะตัวเรียงกัน แล้วก็อยู่บริเวณนี้ อยู่บริเวณใกล้ๆกับพื้นดิน เราก็เลยมองเห็นเป็นหมอกนั่นเอง งงไหมคะนักเรียน ถ้านักเรียนสงสัยหรือยังไงนักเรียนคอมเมนต์หรือว่า feedback ครูกลับมาได้เลยนะคะ คล้ายๆเมฆ แต่เมฆก็คือไอน้ำจะลอยขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็ไปควบแน่นอยู่ด้านบน ส่วนหมอกเขาจะลอยขึ้นมา พอถึงพื้นดินปุ๊บ พื้นดินมีความเย็น เขาก็เลยควบแน่นอยู่ใกล้ๆพื้นดิน เวลาที่เรามองเราก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ เหมือนเมฆ แต่ว่ามันอยู่ในระดับต่ำกว่า ส่วนใหญ่เราจะเห็นหมอกเวลาที่เราไปเที่ยวภูเขา เราอยู่บนภูเขาที่สูงนะคะ เราก็จะเจอกับ หมอกในตอนเช้าๆ แต่เมื่อเวลา ผ่านไปนะคะ แสงแดดเริ่มร้อนขึ้น หมอกตัวนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นไอแล้วก็ลอยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ เพื่อกลายเป็นเมฆต่อไปนั่นเอง จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรื่องของเมฆและหมอก ถ้านักเรียนสงสัยให้นักเรียนอ่านเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้นะคะ อันนี้คือท้องฟ้า ก้อนเมฆที่คุณครูถ่ายไว้นะคะ นักเรียนคิดว่ามันเป็นเมฆอะไรเอ่ย เดาได้ไหม คุณครูไม่เฉลยนะคะ ให้นักเรียนลองไปสังเกตดู สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์และตอบคำถาม โดยคำถามของคุณครูมี 4 ข้อดังนี้เลย ให้นักเรียนกดพอสนะคะ กดหยุดแล้วก็ทำได้เลย หรือใครจะแคปหน้าจอออกไปเพื่อลอกอีกทีนึงก็ได้ หรือว่า เดี๋ยวคุณครูจะแคปหน้าจอนี้แล้วก็ส่งให้เป็นรูปภาพอีกทีนึงนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถตอบคำถามได้ แล้วก็สนุกกับการเรียนในครั้งนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันในห้องเรียนอีกเมื่อไหร่ แต่ ครูเอาใจช่วยนักเรียนทุกคนอยู่นะคะ สู้ๆ แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะ กลับมาเราจะได้มาเรียนรู้เรื่องใหม่ๆด้วยกัน สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้ะ บ๊ายบาย